มีคนดูเยอะเลยนะ
FC เชียงใหม่สวัสดีค่ะ
อ้าวเดี๋ยวเล่าเรื่อง
โอ้ FC นิวยอร์ก
บุตรของลูกชายของคุณดูคุณากรนะฮะเขาก็บอกว่าลูกชายเขาชื่นชอบผมมากเลยเป็น FC เขาบอกว่า ลุงเรวัชเนี่ยเหมือนแบทแมนเลย <laughs> แบทแมนเลยคือ แบทแมนเนี่ยเขาเป็นลูกของพ่อค้าคหบดีมั้ง ผมก็ไม่รู้ประวัติหรอกครับ แล้วไปถูกคนร้ายฆ่าเขาก็เลยมา สวมบท มนุษย์ค้างคาวคือแบทแมนแล้วก็ไปตามฆ่าคนร้ายนะฮะ ผมก็
ก็ส่งเพลงไปให้มัน
โตมาจากครอบครัวที่โดนโจรรังแกและไปฆ่าตาผมตายและแถมบ้านผมโดนปล้นน้องชายก็มาโดนโจรฆ่าอีก มันก็ทำให้หัวจิตหัวใจผมเนี่ยเกลียด คนร้ายมากโดยเฉพาะอาชญากรอาชีพ ผมก็มีแนวความคิดไม่ค่อยจะเหมือนคนอื่นเขา ไม่ค่อยอยู่ในกรอบของกฎหมายเท่าไหร่นะฮะ คิดว่ามึงฆ่าเขามึงก็โดนฆ่าบ้างมึงอาศัยช่องโหว่ของกฎหมายลอดมือกฎหมายไปได้มึงก็โดนช่องโหว่ของกฎหมายจัดการบ้างนะครับ ก็ตลอดการทำงาน 42 ปีผ่านมาก็ จะใช้วิธีอย่างนี้นะครับส่วนในคนร้ายที่วิสามัญเนี่ยก็ถือว่ายิงต่อสู้กัน อันนั้นก็ถือว่า ถูกต้องตามกฎหมายหลักเกณฑ์ทางอัยการสูงสุดและทางศาลสั่งไม่ฟ้องผมก็รอดคดีมาได้นะฮะมา แต่ตอนนี้ไปไหนเนี่ยก็อบอุ่นใจผมไม่ได้ ใครจะขอถ่ายรูปถ่ายอะไรอย่างเงี้ยก็จะ ไม่ได้รังเกียจอะไรนะครับเมื่อวานกลับจากไปถือศีลภาวนาที่เขาใหญ่ขึ้นไปเขาใหญ่ก็เจอ FC เยอะหมดเลยนะครับแต่ว่า FC ก็น่ารักถ้าบอกว่าขออนุญาตผมจะ ถือศีลแล้วเขาก็ไม่มากวนแต่ว่าผมก็หนีไปสุดชายป่าเลยนะครับมาเนี่ยให้ถ่ายรูปกันซะให้หมดไปอะไรไปแล้วก็ผมก็ไปอยู่สุดชายป่าเลยนะฮะ เราก็นั่งเขาก็ไม่กวนเขาก็ทักทายอัธยาศัยไมตรีดีนะฮะ ขากลับแวะ ทานอาหารก็เจอ FC ทั้งร้านเลยนะฮะเริ่มตั้งแต่เจ้าของร้านเลยทั้งร้านเลยนะครับก็เป็นเรื่องปกตินะฮะไปเจอก็ทักทายกันได้นะฮะมา
FC ถามว่าวันนี้ได้ฟังเพลงไหมคะ
อ๋อจะฟังเพลงอะไรอ่ะ ร้องเพลง อ่ะร้องให้ฟังสักเพลงก็ได้นะ มันไม่ค่อยเพราะนะคือผมนี่ <laughs> พูดเนี่ยผมพอได้นะฮะ แต่ว่าร้องเพลงนี่ก็เป็นความสุขผมก็แล้วกันเป็นความทุกข์ของท่านก็แล้วกันเพราะท่านต้องลุ้นไงว่าเฮ้ยเสียงสูงอีกหน่อยมันค่อมจังหวะแล้วไม่ทันจังหวะแล้วอย่างเงี้ยก็เป็นความสุขของคนร้องความทุกข์ของคนฟังนะฮะ สมัยก่อนเนี่ย เมื่อ40กว่าปีที่แล้วเนี่ย มันก็จะมีรายการมันวิทยุเนี่ยจะมีแต่คลื่น AM คลื่น AM เนี่ยบ้านนอกเราจะฟังข่าวกันฟังอะไรกันเนี่ยนะครับ ช่วงบ่ายเนี่ยก็จะฟัง ลิเกของประเทืองจันเพ็ญนะประมาณบ่ายสาม
แล้วก็นิยาย
ลิเกจะมาแล้วก็นิยายของ
สยามเขตทิพย์
คณะเกศทิพย์อะไรเนี่ยนะมา ไอเราก็พอมีวิทยุ AM เข้ามานี่ถือว่าเป็นโลกยุคใหม่นะครับมีวิทยุ AM เนี่ยตื่นเต้นกันมากเลย AM เสียงมันจะทุ้มน่าฟัง จำได้ว่าน่าจะประมาณปี 1516 มั้งครับ พิธีกรดังสมัยนั้นถ้าผมจำไม่ผิดนะชื่อคุณไพบูลย์สุภวารี เริ่มต้นรายการเนี่ยบอกว่า สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน กับผมไพบูลย์สุภวารี โปรดปรับเครื่องเสียงของท่าน channel A อยู่ทางด้านซ้าย channel B อยู่ทางด้านขวา ปรับทิศทางลำโพงของท่าน ให้สมดุลกันนะครับ เสียงเขาจะเป็นอย่างนี้ครับผมมาจำได้มาอีกแล้วตาไพบูลย์สุภวารีนะกูก็ไม่เข้าใจว่า channel A คืออะไร channel B คืออะไรเพราะผมนี่มันคนบ้านนอกไงมา channel A อยู่ทางด้านซ้าย channel B ก็วิทยุผมมันธานินกูจะไป channel อะไรวะอ๋อเขามีเครื่องเสียงแล้วเขาต่อลำโพงไปซ้ายขวา channel A ลำโพงซ้ายอยู่ทางด้านซ้าย channel B อยู่ทางด้านขวาอย่างเงี้ย นะก็มา แล้วจะมีรายการอีกอันที่ผมชอบฟังทุกเช้าคือลุงเพิ่มขายถ่าน รายการลุงเพิ่มขายถ่านเนี่ย เป็นรายการข่าว แต่สปอนเซอร์ของลุงเพิ่มคือขายถ่าน ถ่านไฟฉายตาห้าแพะ
อ๋อ
ลุงเพิ่มนะครับตาห้าแพะนี่ถือว่า เขาเป็นยักษ์ใหญ่ของถ่านไฟฉายมันมีถ่านไฟฉายตาห้าแพะ ตากบตากระลอก สามยี่ห้อแต่ว่าที่ดังแล้วก็สปอนเซอร์ได้ค่าสปอนเซอร์แพงก็น่าจะเป็นตราห้าแพะ พอเปิดรายการมาเนี่ยจะมีเพลง ขึ้นมาก่อนเลย เขาไม่เหมือนคุณไพบูลย์นะครับคุณไพบูลย์นี่ต้องบอกกับผมไพบูลย์สุภวารีเสียงทุ้มๆแต่ลุงเพิ่มขายถ่านนี่ เปิดมาปุ๊บนี่จะเพลง นางรองเจิงรินไหลนองท้องนารังอุทกตกมา ละเลงสายนาเย็นช่ำ ฝากใจ ฟัง จำ ที่หลงเพอครำเอ่ยน้ำคำพร่ำรักจากใจ น้ำตกนางรอง อาจเป็นสองรองเขาอื่น แต่เจ้าสามชื่นจะไม่เป็นสอง รองใคร เจ้าชื่อนางรองแต่น้องจะรู้บ้างไหม นางเอกประจำใจ ที่มอบหมายไว้แต่น้องนางเดียว นางลง และก็แค่นี้ครับพอนางลงไม่มีเนื้อต่อไปแล้วแล้วก็เข้ารายการสวัสดีครับท่านผู้ฟังกับผมลุงเพิ่มขายถ่านนะครับมา กูก็จำเนื้อได้แค่นี้แหละ เพราะเมื่อก่อนมันไม่มีเนื้อไงถ้าเราจะซื้อเนื้อเพลงเนี่ยต้องอาศัยจำเอาแล้วก็ต้อง ซื้อเป็นสมุดเพลงเป็นสมุดเพลงนะฮะ ก็จะจำได้แต่เฉพาะท่อนฮุกหรือท่อนที่เขาเปิดเริ่มต้นเพราะนั้นความรู้ผมก็จะจำได้ แล้วไอ้นี้นะ ผมมองหน้าจอนะ FC ครับ ผมเหมือนน้องเดียวเลย น้องเดียวนักร้อง ภาคใต้ คือมองไม่เห็นจอเลยเห็นแต่มันเลื่อนปุ๊บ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 มองรูปตัวเองยังเบลอเลย <laughs> มองรูปตัวเองยังเบลอเลยเวลายิงปืนเนี่ยคนอื่นเขาเหยียดกันสุดอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ถ้าผมสุดแล้วผมมองไม่เห็นศูนย์เลย
เกินศูนย์
ถ้างอมาหน่อยอย่างเงี้ยแล้วก็
เห็นศูนย์
มันก็ยังพอเห็นศูนย์เป็นปื้นๆบ้างอะไรบ้างนะครับก็ใช้ยิงปืนก็ยิงกะกะเอานะฮะ
มีคอมเมนต์ครับท่าน
นะ
ขอน้ำตาจ่าโท
น้ำตาจ่าโท
ครับ
โอ้โหไอ้โอ๊ก
จัดไปครับท่าน
น้ำตาจ่าโท
ครับ
จัดให้คิดว่าเป็น
จากคุณสรัญยูนะฮะคอมเมนต์มา
เดี๋ยวนะ น้ำตาจ่าโทเลย
ใช่
คุณสรัญยูบอกว่า
มันเริ่มยังไงวะน้ำตาจ่าโทเนี่ย
สิ้นสุดกันที
นี่ไงเป็นไง
เอา
ในท่าน
ลูกคู่ได้ลูกคู่
น้ำตาจ่าโทนะครับ ผมพลตำรวจโทนะน้ำตาพลตำรวจโทแล้วก็ <laughs> สิ้นสุดกันที ไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน เท่านี้เดี๋ยวนะ
สายเข้า
ใครสายเข้าอีกแล้วโอ้โห น้ำตาจ่าโทน็อกเลยสายเข้าเดี๋ยวผมปิดเสียงก่อนนะฮะ ใครก็เวรกรรมเลยอย่าเพิ่งโทรได้ไหมญาติพี่น้องโทรมาไม่มีอะไรครับเชิญไปออกรายการนะฮะ ผมติดเลยทั้งอาทิตย์ไปไหนไม่ได้เลยอาทิตย์หน้ามีประชุมทั้งอาทิตย์เลยนะฮะ ก็เต็มเลย ยันไปถึงวันศุกร์ วันศุกร์ต้องไปบรรยายที่ศูนย์สร้างอาวุธ
อืม
วันเสาร์ก็ค่อยวันศุกร์เย็นก็ค่อยไป เสร็จภารกิจก็ไปสวนองุ่น
ทัด
สวนองุ่นไล่สวนองุ่นการดาที่อำเภอเมืองกาญจนบุรีนะครับ
นากันดา
ครับ
มา ไม่ว่างเลยสายันเดินสายเนี่ยนะ แต่ตังไม่ได้นะครับมาเนี่ยนะโอ้ยสายันก็มึนหัวเหมือนกันนะตังไม่ได้นะ
มี FC ถามว่าท่านหายไปไหนมา คือ TikTok แบนท่านอยู่8วันนะครับที่หายไป <laughs> ปิวไป8วัน
TikTok เขาแบนเพราะว่าผมไม่ทำผิดกฎไง ผมก็ไม่รู้ ปกติจะมีน้องๆหนูๆมันช่วยคอยอ่านคอมเมนต์ TikTok เขาจะเตือนก่อนว่าท่านทำมีกฎชุมชน ผมก็ไม่รู้เลยมันตัดบึ๊บไปเลยผมก็ไอ้หา TikTok มึงตัดกูไปซะแล้วเนี่ยมาเนี่ย ผมก็คิดว่าไลฟ์ไม่ได้แล้วก็มีคนมาบอกว่า เขาตัดไปแค่ 7-8 วันมาดูมันเริ่มไลฟ์ได้ก็
กลับมา
ผมงอน TikTok มันไงก็ปล่อยมันก่อน <laughs> น้ำตาจะโทโอ้ย
น้ำตาจะโทรครับท่านก็รอ ติดค้างอยู่ครับติดค้างอยู่ สิ้นสุดกัน
<coughs> น้ำตาจะโท
ครับ
สิ้น สุดกันที ไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน เท่านี้ก็สาแก่ใจ ซาบซึ้งสวงในอกเรา โบราณท่านว่า บรรดาช้างสารงูเห่า อีกทั้งข้าเก่าเมียรักท่านเปรียบไว้นักอย่าได้วางใจ เช่นดังตัวผม
ไม่กัน
ต้องตรม ดวงใจสุดทอนเมียรักที่เคยกอดนอน ต้องมาหนีจรจากไกล อะไรต่อวะ
ได้เลยครับได้เลยครับ
จะจำได้แค่นี้
ทิ้งผัวทิ้งลูกอะไรสักอย่าง ลืมผัวทิ้งลูก
ลืมผัวทิ้งลูกปลูกฝังคิดคบชูใหม่ เมียเอ๋ยช่างเลวเหลือร้ายพี่ป่าหรือใดสิงใจแม่นางตึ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 ง
เอาจบเหมือนกัน
จบจะจบ นี่มีคอมเมนต์หนึ่งดีมากท่าน
ฮะ
ความจริงแล้วท่านเป็นนักร้องที่ยิงปืนได้นิดหน่อย ท่านไม่ใช่นักแม่นปืนท่านเป็นนักร้องที่ยิงปืนได้นิดหน่อย คอมเมนต์จากคุณฝ้ายคุณฝ้าย
น้ำตาจ่าโทเนี่ยมันต้อง ทำบุญร่วมชาติ
อ่า
คือพวกคนอกหักกันนะ สวมวิญญาณชายเมืองสิงห์หน่อยนะ
ทำบุญร่วมชาติ
แถมให้อีกหนึ่งเพลง
ชาติก่อนเราเพียงคู่เคียงเก็บดอกไม้ร่วมต้น
แพรวบอกว่าเอาพระกับลายเซ็นด้วย
แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจใส่บาตรรวมขัน ชาตินี้เราสองจึงต้องโศกสัน รักกันชอบกันไม่ได้กันบุญเรานั้นไม่มี พี่จะทำบุญต่อทุนไว้ตามน้องชาติหน้า ชาตินี้พี่ขอลาน้องจ้าน้องจ้าคนดี ก่อนลาน้องจ้าน้องจ้าจงได้ปราณี ขอหอมสักทีแม่คนดีก่อนพี่จะจากไกล พี่จากน้องไป น้องเอ๋ยอย่าได้กังวล พี่จะอุทิศตนโกนหัวนุ่งห่มผ้าไตร อโหสิกรรม เถิดนาถ้าพี่พลังไป บุญมีพบกันชาติใหม่ อย่าได้อย่าได้อาวรณ์ พี่บวชเป็นพระ จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า ถ้าหากนงเยา ใส่ข้าวพี่ก็จะให้พรจบ
จบง่ายแท้
จบแบบอะไรนะอาจารย์อะไรนะจบแบบ ADJ เมื่อกี้
จบแบบ ใครนะ
ที่ท่านบอกเมื่อกี้
ไพบูลย์สุขไม่ใช่ไพบูลย์ลุงเพิ่มขายถ่าน
จบแบบ คนนี้ จบแบบลูกเพื่อนกับอาจารย์
ไอ้ฮะจบแบบกูจำเนื้อต่อไม่ได้เลย
ไม่เน้นอ่านเม้นเน้นร้องเพลง
เน้นร้องเพลง
ร้องเพลงมีนะ
มันอ่านไม่ออกลูกถ้าจะอ่านเนี่ยมันต้องใส่แว่นไง
เมื่อกี้ผมขำคอมเมนต์บอกว่าขอเพลงมือลั่นแจ๊สสปิกนกสปิกจุก
อ๋อ
แล้วผมจะบอกนะถ้าเกิดผู้ชายเขาอกหักแล้วไปบวชนะ ใครที่ไปใส่บาตรตอนเช้าเนี่ยนะ ส่วนใหญ่จะรีบทำกับข้าวไงน้ำท่ายังไม่ได้อาบเลยเพราะพระมาแต่เช้าไง ให้หาผ้า พันคอไปผืนนะเวลาจะใส่บาตรพระไม่นั้นเดี๋ยวจะสึกพระ เพราะเสื้อในก็ไม่ได้ใส่พระก็ยืนอยู่ข้างบนเนี่ยชะโงกไปก็โอ้โห เดี๋ยวสึกพระจนได้แหละนะถ้าไม่อยากบาปเนี่ยหาผ้าพันคอผ้าขาวผ้าอะไรก็ได้ผ้าพันคอ
นี่มีคอมเมนต์จะให้ท่านเล่าเรื่องเสียแป้งครับแต่เดี๋ยวพี่โอ๊คเขาจะถามใช่พี่โอ๊คจะถาม
เดี๋ยวผมสัมภาษณ์ผมสัมภาษณ์
เดี๋ยวโอ๊คสัมภาษณ์
สัมภาษณ์ ใช่ครับ แล้วก็อยากทราบลุงเรวัชเล่าเรื่อง เครื่องราชที่ท่านได้มีบ้างไหม
เครื่องอะไรเครื่องราชอะไร
เครื่องราชอิสริยาภรณ์
โอ้โหเครื่องราชนี่นะ เดี๋ยวเล่าเรื่องเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะ เครื่องราชชั้นสูงสุดของข้าราชการเนี่ย หรือนักการเมืองเนี่ย เขาเรียกสายสะพายสายสี่ ผมเนี่ยได้สาย3ขาดอีก6 เดือนจะได้สาย4ก็ดันเกษียณซะก่อนนะฮะแล้วก็ ตอนนี้มาทำหน้าที่ จะเป็นที่ปรึกษาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นที่ปรึกษาปปส.มาหรือมาเป็น กรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจ ก็ไม่ได้ทำเรื่องขอไป เพื่อจะขอต่อให้ได้สายสี่ไงบางคนก็ไปเป็นกรรมการมหาลัยอะไรเงี้ย เดี๋ยวนี่ถือว่าชั้นอะไร ถ้าเป็นอย่างนี้ฮะถ้าเป็น C9 สมัยก่อนเนี่ยต้องเป็นนายพล ตำรวจต้องเป็นนายพล3 ปีก่อน ถึงจะได้สายหนึ่งสายหนึ่งนี่คือจากไหล่ขวาเนี่ยสะพายไปทางไหล่ซ้ายเนี่ย สีน้ำเงินนะครับ ผมไม่เรียกให้มันถูกหลักทางการนะเดี๋ยวชาวบ้านจะงง สะพายอย่างเงี้ยสีน้ำเงินนะครับ เขาเรียกอะไรว่าปม.ปฐมาภรณ์มงกุฎไทยสายมงกุฎนะครับ แล้วพอรับสายหนึ่งไป3 ปีก็จะได้สายสอง สายสองก็จะ ปฐมาภรณ์ช้างเผือกสายช้างนะครับ สีแดงนะครับสะพายอย่างเงี้ยนะครับสังเกตได้ แล้วก็ได้สายสองมา3 ปี ก็จะได้สายสามขึ้นมาทางไหล่ซ้ายสะพายเฉียงลงมาเป็นสายมงกุฎไทย เดี๋ยวเขาเรียกมหาวชิราภรณ์มงกุฎไทยนะครับสายสาม สายสี่คือสายสูงสุดของข้าราชการและนักการเมืองคือ มหาวชิราภรณ์ช้างเผือกนะ สะพายจากไหล่ซ้ายมาเนี่ย ผมได้สาย3นะครับสาย3ขาดไปอีก6 เดือน จะได้สาย4จะได้สาย4นะครับ แตกต่างกันยังไงก็คือ ถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณนะครับ ปกติ ได้สาย1เนี่ย สมัยก่อนเนี่ยเครื่องราชสายสะพายเนี่ยคนจะได้เนี่ยยากมาก เขาจะเอา ของคนที่เสียชีวิตแล้วเนี่ยต้องไปคืนหลวง
อืม
นะครับถ้าไม่คืนหลวงหลวงก็คิดสายหนึ่งจากทายาทเนี่ยเป็นหมื่นบาทนะ ของผมสาย3นี่ก็หลายหมื่นบาทนะ 5-6 หมื่นบาทมั้งสาย1สาย2สาย3เงี้ย ถ้าไม่คืนเลยเงี้ย ก็ปรับหลายตังค์นะ 50,000 30,000 20,000ก็เป็นแสนบาทอะ แต่ส่วนใหญ่เขาพอตายแล้วประดับหน้า พระราชพิธีพระราชเพลิงศพเสร็จทายาทก็จะไปคืนนะครับไปคืนก็ไม่ต้องเสียตังค์ ไม่ต้องเสียตังค์ แล้วพอพระราชทานผมได้รับสายสะพายใหม่มาเขาก็เอาสายนั้นมาให้ผม ไอ้ดวงวิญญาณไอ้คน
อ๋อ
เจ้าของสายมันยังหวงอยู่เนี่ยมันก็ตามสายมา ใครได้สายสะพายเขาถึงทำบุญกันค่ะ ถึงทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เจ้าของสายสะพายคนเก่าว่าอย่ามาตามสายเลยตอนเนี้ย
อ๋อ อ๋อ
ผมได้รับโปรดเกล้ามาแล้วว่าผมได้สายสะพายไม่ใช่ของท่านแล้วนะท่านรับส่วนบุญส่วนกุศลไปเถอะที่เขาว่าได้สายสะพายทำไมต้องทำบุญกันเลยอะไรเลยเมื่อก่อนมันได้ยากมากนะ
อืม
ได้ยากนะครับผมเป็นผู้บังคับการเนี่ย เป็นผู้บังคับการที่จริงเนี่ยผมน่าจะได้ตั้งแต่ตอนผมเป็นรองผู้บังคับการหัวหน้าศูนย์สืบสวนเพราะว่าผมเป็น รองผู้บังคับการหลักที่คุมกำลังนะท่านพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองบอกเลยวัดมึงขอสายสะพายบอกผมไม่ได้ขออะไรเขาละครับท่านหลวงให้ก็เอา ถ้าไม่ให้ก็ไม่เอาทำขอเขาไม่เป็นแล้วครับแต่เขาก็ให้มาตามสเต็ปได้สาย3สาย1เนี่ย ถ้ากรณีเสียชีวิตเนี่ยต้องมีหนังสือกราบบังคมทูลเขาเรียกกราบบังคมทูล ลาตายนะครับลาตายกราบบังคมทูลลาตายแล้วก็
อ๋อ
มีฉัตร5ชั้นนะ มีฉัตรอะฉัตร5ชั้น ฉัตร5ชั้นฉัตรของพวก เจ้าพญาพญาเจ้าพญาอะไรเนี่ยฉัตร5ชั้นนะครับ แล้วจะได้โกดโถ นั่งตายนะนั่งตายนั่งยองๆตายแล้วเป็นโกดโถโกดโถคือโกดเรียบๆอะโกดโถ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
โกดโถถ้าสายสองสีแดงสายสองเนี่ย โกดแปดเหลี่ยมโกดแปดเหลี่ยมมีไม่กี่องค์มีไม่กี่นั่นนะ ตายแล้วลำบากเลยถ้าโกดแปดเหลี่ยมเนี่ยต้องรอโกดว่างอะไรเงี้ย
ครับ
มาที่เขาต้องเก็บไว้100 วัน50 วันอะไรบางทีต้องรอโกดว่างแต่โกดโถก็มีหลายหลายนั่นหน่อยนะฮะ สายสองสายสามสายสี่โกดแปดเหลี่ยมเท่ากัน เพราะฉะนั้นผมตายเนี่ยก็ต้องโกดแปดเหลี่ยม โกดแปดเหลี่ยมแต่ก็จะมีฉัตรเบญจา5 ชั้นนะฮะ เวลาเขาประดับศพเงี้ยนะ
อืม
แล้วก็มีแตร ของสำนักพระราชวังแตรตึ้ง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 ตายไปไม่รู้เรื่องอะไรแล้วมาเนี่ยนะก็เผาฟืนแบบพระพุทธทาสภิกขุอะไรเงี้ย